สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูปออีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ เด็กๆมาดูกันก่อนนะคะสำหรับคาบที่แล้วนะลูกเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ กับเรื่องของ พุทธสาวกและก็ชาดกนะคะ คาบนี้ครูปอก็จะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ อันดับแรกเลยเราก็มาดูความหมายของพุทธศาสนิกชนกันก่อนนะคะ พุทธศาสนิกชนก็คือผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนอยู่ในหลักธรรม ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีและควรปฏิบัติตามนะคะ สำหรับพุทธศาสนิกชนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็มีดังนี้นะคะ 1. สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมีชื่อเดิมว่าโตนะคะ เกิดในรัชสมัยของรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ และก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดอินทรวิหารนะคะ เมื่ออายุได้ 20 ปีก็อุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ต่อมาได้ย้ายไปศึกษาณวัดระฆังโฆสิตาราม สมเด็จพระจารย์โตนะ เป็นผู้ที่มีความภาคเพียรสนใจในการศึกษาเป็นอย่างดี มี ปฏิบัติวัดที่ดีงาม น่าเลื่อมใส มีกลอุบายในการสอนธรรมให้แก่ประชาชนนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงโปรดเกล้าพระราชทานสมณศักดิ์ และให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามแก่สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้สร้างถาวรวัตถุให้ปรากฏในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างเช่นพระศรีอริยเมตตาไตร พระปรางอุ้มบาท วัดอินทรวิหาร กรุงเทพมหานคร เนื่องจากท่านบวชเป็นสามเณรที่วัดแห่งนี้นะคะ ท่านก็เลยได้มาสร้างที่วัดนี้นะคะ พระพุทธไสยาสน์วัดสะตือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอนุสรณ์ว่าท่านเกิดที่นี่ และนำบทสวดคาถาชินบัญชรมาเผยแผ่ให้เป็นที่รู้จักของ ประชาชนทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือภาพของพระพุทธจารย์โตนะคะ เด็กๆบางคนก็คงเคยเห็นมาแล้วนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ได้มรณภาพก็คือหมายถึงตายนะคะ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนนะคะ รวมอายุได้ 85 ปีนะลูก และก็บวชอยู่ใน เป็นพระเนี่ย 65 พรรษานะคะ ต่อไปก็คือคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ เป็นผู้มีเมตตาสูง ศรัทธาในพระรัตนตรัย เป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม กตัญญูต่อถิ่นกำเนิดและถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ คนต่อไปนะลูกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เด็กๆก็คงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาบ้างแล้วนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระนามเดิมว่าสินนะคะ เป็นบุตรของนายไหห้องกับนางนกเอี้ยงนะคะ ได้อุปสมบทอยู่ในสำนักของพระอาจารย์ทองดี เพื่อศึกษาความรู้จนเกิดความชำนาญในด้านภาษาต่างๆนะคะ หลังจากที่ได้ลาสิกขาก็ได้เข้ารับราชการ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองตากนะคะ สำหรับภาพนี้นะลูกก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2308 นะคะ พม่าก็ได้มาล้อมกรุงศรีอยุธยา พระยาตาก พระนามเดิมของพระองค์นะคะ ก็ถูกเรียกตัวเข้ามาช่วยป้องกันพระนคร แต่พระองค์เห็นว่าสถานการณ์ไม่พร้อมที่จะสู้กับพม่าได้ พระยาตากก็เลยตัดสินใจพาทหารโจมตีผาทัพพม่านะคะ ไปตั้งตัวที่เมืองจันทบุรี จนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่านะคะ หลังจากนั้นพระยาตากก็ได้รวบรวมกำลังพลกอบกู้เอกราช ขับไล่พม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จนะคะ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้เสียไป7 เดือนนะคะ ก็เมื่อตรวจสอบดูความเสียหายก็เห็นว่ายากที่จะบูรณะดังเดิมได้ ก็เลยได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงนะคะ และทรงปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ เมื่อพระชนมพรรษา 34 พรรษานะคะ ทรงครองราชย์ได้ประมาณ 15 ปีก็เสด็จสวรรคตนะคะ รวมพระชนมพรรษาได้ 48 พรรษานะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ได้ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เช่นเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยานะคะ มีพระราชกรณียกิจต่อพระพุทธศาสนาดังต่อไปนี้นะคะ 1. จัดระเบียบสังฆมณฑล ทรงโปรดให้ตรากฎหมายว่าด้วยข้อวัตรปฏิบัติในทางพระธรรมวินัยของพระสงฆ์ โดยถือเป็นต้นฉบับกฎหมายพระสงฆ์ฉบับแรกของไทย 2. รวบรวมพระไตรปิฎกให้ค้นคว้าต้นฉบับพระไตรปิฎกที่เหลืออยู่ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยา เพื่อนำมาคัดลอกไว้สำหรับการสังคายนาพระไตรปิฎกฉบับหลวงนะคะ ซึ่งนับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยต่อมานะคะ ภาพนี้ก็คือภาพของพระไตรปิฎกนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากเมืองเวียงจันทร์มาประดิษฐานในไทยนะคะ โดยนำมาไว้ณพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่อยู่คู่เมืองคู่บ้านคู่เมืองไทยของเรานะคะ โดยปัจจุบันก็ได้ย้ายมาประดิษฐานไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ หรือว่าวัดพระแก้วมรกตนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ ภาพนี้ก็คือวัดพระ เป็นภาพของพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ข้อ 4 นะคะ ได้บูรณะวัดวาอาราม พระองค์ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ เพื่อบูรณะวัดวาอารามต่างๆจำนวนมาก และให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง เช่น วัดอรุณราชวราราม วัดอินทารามนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ทรงเป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างที่ทรงปกป้องคุ้มครอง และ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอดนะคะ เห็นได้จากจารึกที่วัดอรุณราชวรารามนะคะ ซึ่งได้จารึกไว้ว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมถะพระพุทธโคดม อันนี้ก็คือจารึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ทีนี้เราก็มาดูคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ ก็คือเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงนะคะ สำหรับ เรื่องของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ